ไอ้หวันละออกยัง
ยัง
เร็ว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 
ตอนนี้กำลังเดินไปดูลูก เห็นแต่ไข่ไม่เห็นหน้า
เห็นแต่ไข่ไม่เห็นหน้า
ขอเวลาลงเดียวก่อน
ต้องช่วยไหม
เจ็บแผลแหก
ต้องช่วยไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
เออเก่งเนาะ
แข็งแรงนะ อยากดูเกงในซิ่งว่ะ
พอเหอะหนิงไปะปะ
หนิงไม่ใส่รองเท้าเหรอ อ๋อก่อนลูกอยู่มันก็ไม่
อังกี้เบิร์ด เชิญ
ตามมา
ดาราดารา
ดาราดารา อันนี้ยายยายมาเฝ้า ไปเรียกหวัน
วันอื้ออยู่
เอาเหรอ รอก่อนไหมรอก่อนเนาะ
ไป บอลวันนะรอ
เออรอหวันก่อน
ไปเยี่ยมหลานแล้วนะ มาบอลวันเลยดิ
ท่านอยากหลับมันท่านอยาก ฮะ
หวาน
ลงนะ
พี่นุ่นไปหาหลานก่อนนะ เดี๋ยวจะหวานจะเสร็จยัง เสร็จแล้วไป
เสร็จแล้วเหรอ
หาหลาน
หวันเสร็จยัง
ฮะ
หวันเสร็จยัง
หวานมันคงแต่งหน้าแหละ มันร้อนไงเมื่อกี้
อ๋อ
ล้างมือยังแกอะ
ยังไม่ล้าง
ฮะ แอลกอฮอล์นี่ไง
เออล้างด้วย
หมดแล้วหวานไปเอาเอ้ยไปเอานี้หมด
ไม่หมดหรอกนุช
หมดยังไม่รู้
อ๋อเขาไม่ให้เข้าไปข้างในใช่ไหม
ต้องบีบเปล่าหรือว่าสัมผัส
ไม่ค่ะแค่เอามือเออ
เออบ้านนอกแค่วะ ลูกก็อยู่ตรงไหนที่บ้าน
เอาฉันจะรู้ไหมล่ะลูกหนูอยู่ตรงไหน
นี่สมแล้วที่ไม่เห็นลูกจริงเห็นแต่ไข่ลูกอะ
ฮะ
ไม่รู้ว่า
โอ้น่ากลัว
เข้าฝั่งโน้นอ่ะต้องเข้าฝั่งโน้นฝั่งนี้
ฮะ
เข้าได้เลยปะ
ห้ามเข้าบัตรรับอนุญาต